สวัสดียามมื้อแลงครับ ของวันที่ 3 เมษายน 2564 เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตร ทต. ที่พามาเบิ่งไฮ่มันครับ ไฮ่มัน มันนาครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วนะครับพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้ว เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จจากงานเลือกตั้งครับพี่น้อง เพิ่งจะว่าง มีเวลาว่างเนาะ พอได้ปลีกมาได้ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมันนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของมันเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าพายุที่เข้าครับ พายุที่เข้า แต่ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับพี่น้อง ยังเงียบอยู่ ยังบ่มีวี่แววว่าฝนที่ตกครับ อยู่หนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะครับ ยังเงียบอยู่ อันมันแปลงนี่บ่เจอฝนจักเทื่อครับ ตั้งแต่ปลูกมาเนาะ ก็มีรินมาให้อยู่เทื่อเดียวครับ แต่โดนแล้ว รินมาให้อยู่เทื่อเดียว แล้วก็ลักษณะของต้นมันก็บ่มีโรคมีภัยมารบกวนครับ มันแปลงนี้ของผมเนี่ย ไรแดงบ่มีแล้วครับ ไรแดงบ่มี ที่มีเนี่ยก็เพลี้ยแป้งนิดหน่อยครับ บ่เยอะครับ บ่เยอะ บ่ค่อยมีโรคมากวนเนาะ อันนี้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหน่อยครับ มันเป็นผลพวงจากที่ผมฉีดปุ๋ยทุกอาทิตย์เนาะครับพี่น้อง ฉีดปุ๋ยตั้งแต่ผมปลูกได้ 7 มื้อครับ แล้วผมก็ฉีดมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ ปุ๋ยหมักที่ผมหมักเองเนี่ย มันจะทำให้มันนะครับ มันจะ ส่ำนี้ก็ถือว่าเกือบจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ มันของผมเนาะ เกือบจะสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เบิ่งตรงใดว่ามันเฮาจะสมบูรณ์บ่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง เบิ่งตรงใด วิธีการเบิ่งเนาะครับ วิธีการเบิ่งมันบ่ยากครับพี่น้อง อันดับแรกคือเอามาเบิ่งตรงยอดมันก่อนนะครับ ว่ามันยอดมันเฮา มันอวบบ่ ลักษณะอวบบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ยอดของมันเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยมาเบิ่งลักษณะของใบครับ ใบมันเฮาเนี่ย มันเขียวดีบ่ เขียวแล้วใบมันหนาดีบ่เนาะครับ เขียวแล้วก็หนาเนาะ แล้วแฉกของใบมันนะครับ มันจะมีจักแฉกเนาะ ถ้าสมบูรณ์เต็มที่นะครับ มันจะมีเก้าแฉกเนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของแต่ละพันธุ์นำเนาะครับพี่น้อง แต่ตัวเนี่ยครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแฉกดำเนาะ ผมนับแล้ว อันนี้ตัวนี้ได้เก้าแฉกครับ แล้วก็มาเบิ่งลักษณะลำต้นนะครับพี่น้อง ลักษณะข้อตาของลำต้น จะเป็นถี่ขนาดใดเนาะ ถ้าถี่นี่ ถี่นี่มันสิเฮ็ด เฮาสิรู้ได้เลยว่ามันต้นเนี่ยมันสมบูรณ์ครับ ถือว่าสมบูรณ์ เต็มที่แล้วครับ สมบูรณ์เต็มที่ พร้อมที่จะลงหัวนะครับ พี่น้อง พร้อมจะให้หัวได้เต็มที่แล้วนะครับ พี่น้อง แต่ผมก็ยังไม่รู้หรอก ว่ามันต้นเนี่ยครับ จะมีหัว หลายบอหัวใหญ่บอเนาะ เพราะว่าผมยังบ่ทันกล้าขุดเบิ้งครับพี่น้อง ยังบ่ทันกล้าขุดเบิ้งเนาะ ต้องรอให้ฝนตกมาก่อนจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะมาขุดให้เบิ้งแล้วก็ถ่ายคลิปลงให้เบิ้งเนาะครับพี่น้อง ส่วนฝั่งซ้ายนี่ เป็นมัน5 นาทีเนาะครับพี่น้อง ผมปลูกไว้แต่เอาไว้แต่กินเนาะสองร่องน้อยๆนึงดอกครับ สองร่อง ให้เบิ้งภาพรวมครับเนี่ยครับ ภาพรวมของมันผมนะครับ เบิ้งลักษณะยอดของมันผมเนาะ มันจะเลี้ยวไปเบิ้งนี่มันที่เป็น ยอดเขียวๆแล้วก็อวบๆครับ ทั่วทั้งแปลงแล้วนะครับพี่น้อง ทั้งๆที่บ่เจอฝนจากเที่ยได้ครับพี่น้อง ทั้งๆที่มันผมเนี่ยบ่เจอฝนจากเที่ยครับ ก็ยัง สู้กับแล้งอากาศแล้งได้อยู่ครับ เพราะว่า มันเป็นผลพวงมาจากผมฉีดปุ๋ยทางใบทุกอาทิตย์เนาะ ปุ๋ยทางใบของผมก็มี กะปิครับกะปิแล้วก็เอ็มร้อย เอ็มร้อยแล้วก็น้ำขี้หมูครับ ตอนนี้ผมเพิ่มเป็น3 ลิตรแล้วนะครับ พี่น้อง3 ลิตรต่อเป้แล้วเพราะว่ามันผมใหญ่แล้ว3 ลิตรต่อเป้ แล้วก็ปุ๋ยหมักปลา ไคโตซาน แล้วก็ปุ๋ยหมักจากรกหมูครับ แล้วก็มี ที่เพิ่มเป็นปุ๋ยเคมีขึ้นมาก็เป็นปุ๋ยเกล็ดเนาะครับ ปุ๋ยเกล็ด สูตร 15 5 3 5เนาะที่ผมใส่นะครับ แล้วก็ใส่ผสมกับ 0060 ครับ อันนี้คือปุ๋ยเคมีที่ใส่ฉีดแต่ละอาทิตย์เนาะครับพี่น้อง มันผมก็ที่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มันผม ให้พี่น้องเบิ้งเลยครับ เบิ้งต้นนี้นะครับพี่น้อง ยอดก็อวบครับลำต้นก็อวบดีครับข้อตาที่บ้างครับพี่น้องข้อตาย่างที่เลย แล้วก็ใบเบิ้งลักษณะใบครับ เบิ้งลักษณะของใบมันนะครับ เทียบเบิ้งกับมือผมเลยนะครับ พี่น้องเบิ้ง ใหญ่กว่ามือผมบักหลายครับ นี่ครับเบิ้ง ต้นเนี่ยครับ ให้เบิ้งในภาพรวมเลยนะครับ พี่น้อง กะที่บ่ค่อยเสมอกันปานใดครับบ่คือของปีที่แล้วเนาะ เพราะว่าบ่เจอฝนอย่างเที่ยครับพี่น้องบ่เจอฝนอย่างเที่ยเลย ปีที่แล้วนี่ฝนตกมา ได้3-4เที่ยแล้วนะครับ แล้วก็ตกแห้งพร้อม ปีนี้บ่เจอฝนอย่างเที่ยนะครับ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าผลผลิตผม คิดไว้แล้ว ปีนี้น่าที่ได้หน่อยก็ปีที่แล้วครับ น่าที่ได้หน่อยก็ปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วก็เฉลี่ยแล้ว ได้ให้ละ5 ตันเอ็ดครับ5 ตันเอ็ดเนาะ แต่ปีนี้ ผมคิดว่าบ่ถึงแน่นอนครับบ่ถึง อาจจะบ่ถึงครับ เพราะว่าเบิ่งลักษณะต้นมันแล้ว เบิ่งลักษณะต้นมันแล้วบ่เจอฝนแบบนี้ก็ มันก็เฮ็ดให้ผลผลิตลดลงครับ ผลผลิตลดลงเนาะ มื้อนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งภาพรวมกว้างๆ จังซี่แหละครับ ภาพรวม เบิ่งพัฒนาการของต้นมันครับ มันก็พอใจในระดับหนึ่งอยู่ครับ ตอนนี้ยังบ่ทันมาเอาหญ้าเลยครับพี่น้อง บ่ทันมาเอาหญ้า หญ้ายังหกอยู่ครับ นำร่องนี่ครับ หญ้ายังหกอยู่เนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้อง แชร์ให้ผมนำเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรอบต่อๆ ไปนะครับพี่น้องเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับพี่น้อง มีหยังสอบถามมาเนาะ เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย การหมักปุ๋ยนะครับพี่น้อง ถ้าถามผมว่าเฮ็ดปุ๋ยขายบ่ ผมก็ตอบตรงๆ เลยว่าผมบ่เฮ็ดครับ ผมอยากให้พี่น้องนะเฮ็ดใช้เองครับ เพื่อประหยัดต้นทุนครับ อันนี้ผมก็ประหยัดต้นทุนได้หลายได้ครับพี่น้อง เว้าเรื่องปุ๋ยนะ ลดปริมาณในการใช้ปุ๋ยที่เป็นกระสอบกระสอบนะครับ ได้หลายครับ ที่เขาฉีดทั้งใบนะครับ ได้เยอะมากครับ แต่ว่าเขาก็ต้องมีเวลามาฉีดนำ ยามมื้อเช้าเนาะครับพี่น้อง ยามมื้อเช้า บ่ซั้นก็ยามมื้อแลงก็ได้ครับ คันบ่มีเวลา ก็เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็พอใจในระดับหนึ่งแหละครับ จั่งผมว่าแหละ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณครับ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ